ครับ
สวัสดีครับเดชญฤทธิ์ ส.เดชดำรงค์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มาซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็ขึ้นมาเก็บตัวที่สิงห์มาวินครับ
เก็บตัวที่นี่กี่วัน
อาทิตย์ครับ
อาทิตย์หนึ่งแต่อยู่ที่ภูเก็ตนั่นซ้อมอยู่กับใครบ้างอะ
ครับ ซ้อมอยู่กับ พี่ๆในค่ายครับ
เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายเชิญเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ตอนนี้อายุ15 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
สูง167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
48ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอสายลมแทนเนาะ
ครับ
พอดีคมถอนไปกระทันหันเลย
ใช่ ครับ
อย่างสายลมที่เคยต่อยเขาไป
ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยและได้ทันได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครับ ยังไม่ดูครับ
เพิ่งรู้ตัวตอนเช้านี่เอง
ครับ
แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ต่อยเขา
ครับ
วางเกมวางแผนยังไงดี
แก้เกมบนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปก่อนเนาะแล้วไปแก้ไขอาวุธเขาเวทีเอา
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ที่ตะวันนา
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนออโต้บูมเด็กเซียนครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
44 กิโลครับ
44วันนี้เลยปล่อยมาต่อยเวทเท่าไหร่
49
49เลยเนาะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ ผมมา 47.9
อ๋อก็คือมาไม่ถึงแล้วเนาะเขาปล่อยไปต่อย
ครับ ครับ
ร่างกายนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์นี้ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ก็ลดน้ำหนักเหลือ15แล้วแต่ว่าก็
พอดีก็มาแจ้งก็เลยปล่อยไปเลย
ครับ ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
21 ไฟต์ครับ
คนที่จังหวัด
ตัง
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณครับ